ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elephant Kingdom Surin นะคะ วันนี้เราก็จะไปทำอะไรคะพี่อ้อม
ไปเกี่ยวข้าวค่ะ
ดูรถเรานะคะ
เขาไปเกี่ยวข้าวกัน
จะรอดไหมเนาะ <laughs>
เขาไปเกี่ยวข้าวกันแล้วเขาก็ไม่ยอมบอกแล้วก็ใส่ชุดขาวมากันทั้งคู่
ใช่ แล้วมีอีสองตัวนี้เท่านั้นนะคะ
ที่ใส่ชุดขาว
<laughs> ตลกมาก
เราก็ขับรถไฟฟ้า
ไปนะคะ
เราจะไปดูพวกเขาเกี่ยวข้าวกัน
เออ แล้วจะลงเองไหมคะ
ลงยังไง ใส่กระโปรงไปนี้
เอาชุดไหนเราก็ทำได้งานน่ะ
เอ้ยทำไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่นะคะเส้นทางเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัดนี้เอาเอา
หรือคนเกี่ยวข้าว
นี่นี่คนเกี่ยวข้าว สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีค่ะ นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ โอเค
ลง สวัสดีค่ะชาวนา เป็นจังได้
<laughs> ห่อนอยู่บ่
วันนี้อากาศลมฟ้าค่อนข้างเป็นใจ อันนี้เรียกว่าข้าวอะไรคะ
ข้าวหอมมะลิค่ะ
อ่า
ข้าวหอมมะลิพันธุ์
พันกขอสิบห้าค่ะ
พันกขอสิบห้านะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเกี่ยวได้แล้ว แล้วเราดูยังไงว่าเราจะเกี่ยวอันไหนได้ไม่ได้ มันเริ่มเหลืองบ่
จ้าเริ่มเหลืองเม็ดเริ่มเหลือง
เม็ดเริ่มเหลือง
อ่า ขอชื่อเสียงเรียงนามหน่อยค่ะ
อันนี้เขาชื่อเสียงเรียงนามเลยค่ะ ไม่บอกน้ำ
เอาหญิงแท้
ยิง ยิงแท้
อ่ะ
คุณยายนี้นะคะ แห่งโรงผลิตกระดาษจากมูลช้างนะคะ
จ้า
ก็มาเกี่ยวข้าว เอายายดิ
จ้า
เอานี่ไปด้วยนึง
มาเกี่ยวข้าวโครงการของเรา
อืม
อันนี้ข้าวของโครงการเราเนาะ
จ้า
เราก็ปลูกกัน ก็ช่วยกันปลูก แล้วก็ช่วยกันเกี่ยว
จ้า
วันนี้ชุดเอาไม่พร้อม เดี๋ยวถามข้าวให้กินเด้อ
ได
จะกินอะไร
้ ผัดหมี่กะทิ
ผัดหมี่ผัดหมี่โคราช
เออโหเหรอ
ต้มปลานิล
อืม
จ้า
แล้วก็ส้มตำ
อืม
รอกินเด้อ
จ้า
ไม่รู้จะกินได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะส่งกำลังแรงใจโดยการทำกับข้าวให้กินนะคะ ถึงเราจะไม่ได้ช่วยเกี่ยวข้าว โอเค ไปเราชิมได้เลยค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูนะคะว่า
เดี๋ยวรอก่อนไปเราต้องแวะไปหาคนนั้นก่อน
ไหนก่อนไปต้องไปหาเท้าคำล่าเฟิร์นไปคนเดียวเลยไม่ไปใส่กระโปรง เอาไป
เอานี่ไง มันหน้าโคกไหม
เดินไป
มันหน้าโคก
เอฟ ซี คิดฮอด
เอฟ ซี คิดถึงนะคะ พี่คำล่า สวัสดีค่ะ
แม่นยัง
เอฟ ซี คิดถึงนะคะ เห็นไม่ออกกล้องนานก็เลยมาหา
เอฟ ซีไหนคิดฮอดเดี๋ยวเนี้ย
บอกให้เดี๋ยวนี้คำล่าไม่ค่อยได้ไปร้องรำให้ฟังเลย
อืม
เอ้าในที่สุดก็ต้องเดินมาหา
ใช่ ใช่เพราะว่าคิดถึงมากนะคะ
โอ้โอ้โอ้ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็เจอกันแล้วแหละพรุ่งนี้จะไปไลฟ์สดขายกระถางอยู่
อื
พรุ่งนี้จะขายกระถาง
ม คิดถึงกันไหมนี่ไม่ค่อยได้เจอกันทำไมล่ะ
ไม่คิดถึง
ทำไม
เวลาแดดร้อนไม่เคยคิดถึงฉันหรอก
<laughs>
เวลาแดดร่มลมตกแล้วพวกแกก็คิดถึงฉันแหม มันน่าคิดจริงๆ
เอาก็ฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อย
ครับอ๋อคิดถึงเสมอ
อ่า
เกี่ยเฮ็ดเวียกไปน้ำเบาไปน้ำ
เอามาเฮ็ดเวียกไปนำ
รัก เออรักเหมือนเดิมคิดถึงเสมอทุกคนนั่นแหละ
อืม คำลาต้องไป
แต่ช่วงนี้ก็เป็นเกษตรกร
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ต้องมาเก็บ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วฉันทำได้ทุกอย่าง
อืม
ยังไม่เคยทำแต่คน
ไม่ใช่เมียทำแทนไม่ได้
ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ใช่ผัว
<laughs>
เว้าดีเนาะอ้อมเนาะ
จ้า
เฮ้
เดี๋ยวไปทานกับข้าวให้กินนะ
บ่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 อย่าไปเฮ็ด
ทำไม
เสียบักฮุงเสียปลาแดก
เอาจะกินไหม
เอา
มันสิกินบ่ได้
เดี๋ยวทำให้กิน
บ่บ่ให้ผู้อื่นเขาไปเฮ็ด
เดี๋ยวยังไงจากที่ทุกคนเห็นว่าอ้อมได้ทำกับข้าวไปหลายคลิปแล้วนั้นนะคะ
ยังกินไม่ได้สักคลิปเหมือนเดิมทำไปเท่านั้นแหละเปลืองทรัพยากร
เดี๋ยวอ้อมจะทำให้กินอยู่ดีนะคะไปเดี๋ยวไปดูว่าอ้อมจะทำอะไรให้กินบ้างทำสำเร็จไหมอันรสชาติเป็นยังไงนะคะไปกันดีกว่าค่ะไป
โอ้คือเหลือใจแท้เนาะเกี่ยวข้าวเมื่อยๆก็สิได้ไปกินกับข้าวบ่แซ่บเฮ็ดมันจะแซ่บคือหน้าต่างแน่
เราก็ไป เอ่อ ต่อไปเราก็จะไปทำกับข้าวให้ชาวนาชาวสวนของเราได้รับประทานอาหารเที่ยงกันวันนี้นะคะ นี่ก็คนขับรถของเรา รถที่เราใช้วันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้านะคะ รถโลกร้อนนะคะ น้ำมันแพงนะคะ ทุกวันนี้น้ำมันแพง ต้องใช้ไฟนะ ไฟกับแพงอีกบาทหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร โซล่าเซลล์ โอ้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 ยบาทนี้ โอ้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 รอดบ่เนาะพี่น้องโอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะ ว่าพี่อ้อมจะทำอะไรให้เราได้กินบ้างวันนี้ หรือจะกินได้ไหมนะคะ รอติดตามตอนต่อไปว่าเราจะทำอะไรนะคะ
เนี่ยค่ะเราก็ได้ผัดหมี่โคราชนะคะขั้นตอนแรกคือต้องเอาไปแช่น้ำก่อนแช่นานไหมคะ
ไม่ครับ แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
สัก ห้านาที
ห้านาทีให้เทใส่น้ำลงไปใส่ไข่ไหม
กินได้ก็กินนะครับ คนกิน เพราะคนทำก็ทำไม่เป็นครับ
อ๋อร้อนด้วยแดดมา นี่ลงไป
คำรามมันต้องบ่นแน่นอน
<laughs> เมื่อกี้บ่นมาแล้ว บ่นว่าคนทำเหนื่อยๆแล้วมาให้กิน
บางคนเขาก็แช่เส้น บางคนเขาก็ไม่แช่เส้น
ใช่ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำไปในนี้ ได้ยัง
โอ้โหเล็กกว่ากระทะ
อืม
ใหญ่กว่ากระทะอีกครับ
มันรอมัน รอมันเหี่ยว
หนึ่งคนครับต้องเหนียวนุ่ม
ไม่ใส่ตอนจบเหรอ
ใส่ตอนนี้เลย
โอ้ ความอร่อยมันอยู่ที่การเคาะกระทะใช่ไหมคะ
ใช่ เส้นนี้ลากรถได้
เหนียวมาก
คำลามาเด้อ เสร็จแล้วเด้อ
เสร็จแค่ เสร็จแค่หนึ่งเมนูเองอีกสองโอเคเมนูแรกผ่านไปค่ะต้มปลาค่ะอันนี้เรากำลังจะต้มปลานะคะเราก็ใส่ไปแล้วแหละหน่อยนึงนะคะเอาใส่ไปอันนี้ไปขุดเองนะเนี่ย
อืม
มะขามใส่เข้าไป
สิเดือดง่ายบ่พี่น้อง
เดือดอยู่นี่เดือดแล้วเด้
น้ำเดือดแล้วพอเดือดแบบเดือดแบบปุ๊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 บจังใส่ป่าเนาะเฮา
โอเคทีนี้น้ำเดือดแล้วเอาใส่เข้าไป
มาฮอดกระโจมไห้เด้เนาะก็บ่ต้องเปิดตัวโหมดพละปรับพนักงานนั่น
มัน บ่ได้เปิดปิดไว้อยู่มันหั้งใช้บ่ได้
เอาคือเป็นแนวนั้น
กูสิวี่เข้าป่ากล้วยอยู่นี่
กล้วยหลายอยู่
อืม
เอาเร็วๆ
เอามาจักบาทซะบ่คันบ่ย้าน เอฟ ซี โทรมาหานี่วี่เข้าป่าแล้ว
นี่
เดี๋ยว เอฟ ซี โทรมาหาสิบ่บ่มีเครื่องรับ
นี่เคี่ยวหมากบ่มึง
เออกะตาหมากกูอยู่ไสบุบ่ทันได้เคี่ยวหมากอยู่
อืม
กะตาหมากก็ไปไว้ไสบุนี่มื้อนี้บ่ทันได้เคี่ยวหมากจักคำอยู่แต่เช้ามานี่
เอฟ ซี คนไหนนะคะ อยากเคี้ยวหมากกับคำล่านะคะ นี่นะคะเราจะได้แบบนี้
แง่เข้าไปในหูดังกูซ่ามันแล้วไป
<laughs>
โพดโพอีหลีเด้ เอากระต้าบางมาให้น้ำในนาง อยู่ทั้งทางในรถนั่นแหม ใต้บนังนั่น
เป็นยังไง
ฮะ
จากสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา อยู่แต่ไฮ่อยู่แต่นา
เดี๋ยวปิดอันเพลงไปก่อนฟังบ่หูเรื่อง
อ่า
ชีวิตบ่ได้นั่งห้องแอร์ดอกซุมื้อนี้ชีวิตมาอยู่ในดงในนามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ต่อไปก็สิได้ขายผักขายหญ้าล่ะผู้ใดอยากซื้อผักซื้อหญ้าก็มาซื้อ
อืมเฮ็ดจักไร่ทุกมื้อนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบไร่นะคะทุกคน
อืม
คำล่าจะ ปลูกผัก
ตอนนี้กำลังปลูกข้าวโพดหวานได้แค่ค่านี่ล่ะ
อืม
ได้สิบห้ามื้อกำลังสิหยอดปุ๋ยเทื่อแรก อีกสองสามมื้อก็สิไปหยอดปุ๋ยให้ต้นมันเขียวไว้
อันนี้
ข้าวโพดผักบุ้งก็ขึ้นค่านี่ล่ะล่ะ อีกประมาณสิบมื้อก็ได้ขายผักบุ้ง ผักกาดก็ขึ้นแล้ว บ่อึดแนวเฮ็ด เซาเฮ็ดเซาเฮ็ดเซาไปนั่ง โต๊ะห้องแอร์แล้วขี้คร้าน ลงมาอยู่นำร่มไม้ชายคามาอยู่นำผีบ้าผีบอดีกว่า
อืม
แต่ว่าพรุ่งนี้น่ะจะขายกระถาง ใครอยากซื้อกระถางกระถางขายอยู่ เจอกันพรุ่งนี้จะไปไลฟ์สดขายกระถาง
เวลา
เวลาประมาณตอนบ่ายช่วงบ่ายเพราะช่วงเช้าต้องรดน้ำผัก
บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ
เปลี่ยนบ่ายโมงเป็นต้นไปถึงสี่โมงเย็น
มีมีแบบมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี ไหมคะ
มี
อืม
คอยดู คอยชม คอยติดตามไผบ่มาถือว่าฟาด
ฟาด
ฟาดแห้งล่ะ
อืม
ไผบ่ไผบ่มามื้ออื่นแสดงว่าบุญตาเจ้าบ่มี
อืม ฟาดได้ฟาดนะคะแม่
ฟาดได้ฟาด พรุ่งนี้เตรียมเงินไว้นะครับ กด ซี เอฟ เอฟ ซี ไว้เลย
ซี เอฟ
อืม ซี เอฟ ไว้ พรุ่งนี้เราจะประมูลกระถางกัน ถางจากมูลช้าง หมดแล้วหมดเลยไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เห็นไห้เห็นหน้าบ่เนี่ย
สิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนกระถางที่มีอยู่ในสต็อกจะระบายระบายออกให้หมด ภายในสองสามอาทิตย์หมดแล้วหมดเลย ไม่ต้องมาถามหา
อืม
ว่ามีอีกไหม
อืม
ไม่ต้องมาถาม ขายทอที่มี
อืม
มีทอที่ขาย
อืม
อืม ไผโชคดีก็ได้ไผโชคบ่ดีก็บ่ต้องใช้
อืม
อืม
สรุปแล้ว
สรุปแล้ว ขายหมดปี
<laughs> เพราะว่าบ่มีคนซื้อ
เพราะว่ามันคนซื้อ อันอันสิโพดสิโพหลาย เอฟ ซี ก็ได้ ไปซื้อแต่อ้อยให้สร้างหลายซื้อขี่มันแน่
อืม
เอาไว้ไปเป็นที่ระลึกแน่ กรอบรูปสมุดดินสอ เอาไว้ถ้าไปใส่รูปกับผู้บ่าวผู้สาวงามๆแน่ก็สิฮอดวันวาเลนไทน์แล้ว
โอ้ยตั้งสองสามเดือน
ปีใหม่นี่ เนี่ยเขาก็ใส่ไปแต่เดี๋ยวนี้ตัวเฟิร์น สิไปถามมืออันนั้นไปใส่มันสิได้ใส่จี อาสะโพดโพหลาย
อืม
ขายหยังก็ซื้อแน่ อย่า
ขายยังก็คือ
เอออย่าสิพากันเปิดเข้ามาเบิ่งแล้วก็เสยเมยหลาย หัวแต่คนเว้าคนเว้าแล้วก็หัวพากันยิ้มพากันหัวหังบ่ซื้อของจักเที่ย
เออ
เขาจะเดินเบิร์ดจ้า
<laughs>
<laughs> ชูนเว้ย
อืม
มื้ออื่นเด้อผู้ใดเข้าห้องเรียนดูๆนั่นกรุณาพวกสตางค์มัน <laughs> น้ำเขาเปิดเรียนแล้วได้ช่วงนี้นะ
เปิดได้จักมือละ
เปิดได้สองสามมื้อแล้ว เปิดได้สามมื้อนี้ละ
อืม
อืม ผู้ใด เตรียมเงินไว้ถ้าซื้อกระถางแน่ซื้อกระถางบ่าวลาแน่อุดหนุนโครงการแน่ให้บ่าวลาได้อยู่อีกแน่คันบ่อุดหนุนโครงการ ปีหน้าบ่ได้เห็นหน้ากันได้เฮา โตไผโตมันได้บาดนี้ แล้วแต่เจ้าสิไปข้อยก็สิกู้เสียเมียเฮียนคือกันล่ะ
อืม อืม
เนาะติดตามตามเพจละกันน้องเฟิร์นลงในเพจไว้ว่าเราจะขายกระถางเมื่อไหร่ขายบ่แพงดอก
เศร้าบาท
คันแพงก็บ่มาขาย
เศร้าบาทเหรอ
เก้าบาทเท่าละ ก็สิโปรโมชั่นอยู่ดอกก็สิลดแลกแจกแถม ถ้าอยากได้ก็มาเอา ซื้อไปโลดดีกว่าซื้อพลาสติกไปให้โลกร้อนอยู่ดอกซื้อขี้ช้างไป เป็นปุ๋ยกระถางปุ๋ยขี้ช้างพรุ่งนี้ค่อยมาดู ตอนเราไลฟ์สดค่อยมาเบิ่งกันกระถางปุ๋ยปุ๋ยเอ่อกระถางเป็นปุ๋ยขี้ช้างไปในตัว ลดโลกร้อนปลูกต้นไม้เอาลงดินเป็นปุ๋ยไปเลยย่อยสลายไปเลยสบายมากไม่มีสิ่งสารเคมีใดๆทั้งสิ้น พอแล้วลาสีเขี้ยวมากมื้ออื่นจัง จังมาเว้ามื้อนี้เมียแล้ว
บ่หนาว
อ่าอันนี้เราก็จะเริ่มตำส้มตำแล้วนะคะ
อู้ หืม รถผงชูรสตก
ว้าดผงชูรสใส่เป็นกิโลเลยบ่
อะไรมันนัวพี่
ตา
โอ้น้ำตาล
ยดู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 
ถ้าปรากฏมาเศร้าเนาะ
มองไม่เห็น
อร่อยแล้ว
ให้ออกดีแห้งแซ่บ
อืมเฮ้ย
ปวดแล้วปวดเอว เคล็ดขัดยอก โอเคนะคะนี่ก็ภารกิจของเรานะคะตอนเที่ยงกินข้าวด้วยกันนะคะเราก็
กินข้าวร่วมกัน
ต้มปลาเนี่ยลูกโดดใส่
ต้มปลานะคะตำปะคุง
นี่กินข้าวร่วมกันนี่อันนี้หมักฮุงซุก
ผัดหมี่โคราชนะคะ
นี่ หมักฮุงซุกหมักฮุงซุก
อันนี้ก็หัวหน้าของเรานั่นเองนะคะ
อ่าเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
อ่าเดี๋ยวขอตัวไป กินข้าวกันก่อนนะคะทุกท่าน ไว้เจอคลิปหน้าว่าเราจะพากันไปทำอะไรกันนะคะวันนี้ก็
เดี๋ยวตอนบ่ายก็ไปเกี่ยวข้าว
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีทุกคนบ๊ายบาย
ไม่